ตรงนี้ควายตลาดควายอยู่ตลาด นางัวนี่แหละพี่น้อง ก็ควายบ่หลายปานใดแต่ว่ามีเข้ามาอยู่ อันนี้เป็นแม่ลูก แม่ลูก จักเป็นจักบาทราคาควายก็ได้ ควายไผสันแม่นี่ โอ้คือแม่ใหญ่อยู่ โอ้ เอาลูกงามเนาะ ลูกผู้ดีเว้ยลูกแม่บ่ล่ะ โอ้ เป็นควายเลี้ยงพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ ลูกมันงามเด้ โอ้ลูกดีเว้ย ลูกมันคักอยู่ เพิ่นยังคุยราคากันอยู่พี่น้องในมีเทศบาลมาสิซื้อไปเลี้ยงอยู่ไว้เพิ่นคุยกันก่อนไอ้ลูกคือกันนี่ ควายไผล่ะปอนนี่ แม่ลูกอยู่ หางเมาของไผล่ะหางเมานี่ เขาให้ขวัญโอ้หางขวัญ ขวัญมางามหางขวัญพี่น้องควายงามควายงามหางขวัญเจ้าของเพิ่นยังบ่อยู่พี่น้อง ควายแม่ลูก ลูกแม่หรือลูกผู้เหรอลูกผู้ลูกแม่ ทางไผล่ะควายไผล่ะ เอา ประตูบัวบ่ของเจ้าบ่ เขาเจ้าว่าจักบาท
บ่จักของเพิ่นไปไสแล้ว
โอ้ บ่เห็นเจ้าของเขาเจ้าเนาะ
บ่เห็นยังว่าเขามันคืองามอยู่
งามอยู่ ควายสิลูกแรกนี่บ่
แรกนะเดี๋ยวเบิ่ง
บ่แม่นลูกแรกบ่
ลูกสองลูกสาม บ่ฮอดดอก
ฮอด20,000บ่นี่
บ่จัก
บ่จักราคาเขาเจ้าบ่อยู่เนาะ เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาก่อนพี่น้องจังเบิ่งเจ้าของเพิ่นดอก มันบ่เห็นเจ้าของเขาเจ้าเจ้าสิว่าจังได๋ เจ้าของเพิ่น ราคาหลายปานใดห้องไว้ โอ้ 27,500 บาทนี่พี่น้องแม่ลูกเนาะ ลูกแม่บ่ ลูกแม่อย่างดีนี่พี่น้อง
แม่ย่างดีดิ
แม่กับแม่ สูง120เท่าใด25หรือ30 132พุ่นตินี่พี่น้อง เป็นแม่ลูกเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์ 095 147
3628
3628เอาพี่น้องเด้อสายเลี้ยง ควายเลี้ยงควายเลี้ยงพี่น้อง โทรเข้ามาเลย เสี่ยวเนี่ยเดี๋ยว มันคนละรุ่นมาเป็นเสี่ยวกันเฉย อ่านราคามัน
26,500 ครับ
จักโตนี่
สองครับ แม่ลูก
โอ้ แม่ลูกนี่
ท้องมันใกล้ออกละ
โอ้ ลูกนี่แม่น่ะม่านแล้ว
ครับ แม่ม่านใกล้ออก
โอ้ 26,500 อันโคมนั่นเด้บัดนี้
นะครับ
โคมนั่น โอ้ เดี๋ยวโคมเดียวนี่เนาะ นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามา เบอร์เฮาเบอร์หยังล่ะ
064
064
939
939
4713 ครับผม
4713
ครับผม
ห้อยขวัญเนาะ นี่พี่น้อง 26,500 เพิ่นว่าพี่น้องนี่ ยังต่อได้อีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาเลยนี่ เป็นลูกแม่บ่ ลูกแม่ยังดี นี่พี่น้อง ควายเลี้ยง สายเลี้ยงพี่น้อง 2.7 ว่าซั่น ราคา
ประกันเราเด้อ เฮ้ยเด้อ ประกันเลย
2.7
เอารอด เขาให้เงินหรอก มีเงินหรอก
อันนี้ 13 บ่เพิ่นว่า 13,000 ว่าซั่นพี่น้อง เขาเจ้าต่อราคากันอยู่ ปลาลูกคอก ไผละเอาล่ะ เวียดร้อนนี่ ไผละเอา
เอาไปแล้ว
ไผละเอา โอ้ ตัวละ 4,000 4 4 16 เขาเอาละพี่น้องเลย 16,000 นี่ สี่ตัวพุ่นเด้ ควายแม่ก็มี ควายผู้ก็มีพี่น้อง ควายน้อย 16,000 ว่าซั่น เขาเจ้าเอากันแล้ว เอากันตั้งแต่ได้แกล้งพุ่น ควายน้อย เอาไปเลี้ยงเบิดฝูงนี่ก็ <laughs> หมื่นกว่าบาทนึง เบิ่งเอาโลด มาเบิ่งควายห้อยไผ่ เหลืออยู่สองตัวเนาะ
สองตัว เอามาเก้าตัว
ควายเก้าตัว เพิ่นว่า
ไอ้ไผ่มันเฮ็ดขายไปเบิดเจ้า
เหลืออยู่สองตัวว่าซั่น ควายเก้าตัว ขายดีเป็นตาหน่าย แม่นางเนาะ
สอง
ลูกหยังเพิ่นนี่
ตัวนี้ลูกเบิ่มเนี่ย
เพิ่นว่าลูกเบิ่มพี่น้อง ลูกเบิ่ม ราคาหลายปานใดแม่นี่
เอาทั้งคู่นี่แล้วเอาซะ
โอ้ เป็นคู่เนาะ 25,000
23,000
โอ้ 23,000 บ่ฮอดห้า
ถืกจ้ะ
มันถืกแต่เพิ่นว่า
ขายรถ
เนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นางคือกัน
คือกันครับ
แม่นาง แม่นาง 23,000 ราคาฮ้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยไผ่ เหลือบ่หลาย เหลือสองตัว
แม่น ขายออก
ควายเก้าตัวขายแล้วเบิดพี่น้อง เหลืออยู่สองตัวนี่ล่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อครับ เบอร์
083
083
535
535
9892
9892 พี่น้อง ห้อยไผ่วานอนเด้อพี่น้องเด้อ เอาโทรเข้ามา
ทุกข์ยากปากหมองหลาย